วันนี้เราได้คีย์บอร์ดมาใหม่ และจะมาบอกเหตุผลที่ทำไมถึงเราเลือกใช้แบรนด์Dell เพื่อนๆก็คงจะรู้จักแบรนด์Dell ที่เป็นบริษัทผลิตคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะ ตัวแบรนด์นี้ก็ครอบคลุมเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นแล็ปท็อป แท็บเล็ต สมาร์ทโฟน เซิร์ฟเวอร์ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และนี่ก็คือคีย์บอร์ดที่เป็นผลิตภัณฑ์ของ Dell อีกตัวหนึ่ง
Wow.
ที่ดีไซน์แบบเรียบง่าย เหมาะสำหรับการใช้งานทั่วไป โดยตัวนี้จะเป็นแบบมีสายที่สามารถเสียบกับคอมพิวเตอร์และใช้งานได้เลย และคีย์บอร์ดนี้ก็รองรับทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ และลักษณะของปุ่มกดก็จะคล้ายๆกับของโน้ตบุ๊กทั่วไปทำให้การสัมผัสกับแป้นพิมพ์ ได้ความรู้สึกเดียวกับแป้นพิมพ์โน้ตบุ๊กเลย และเสียงของการกดปุ่มของแป้นคีย์บอร์ดไม่ก่อให้เกิดเสียงดังรบกวนเพื่อนรอบข้าง
Wow.
ถ้าใครกำลังมองหาแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดที่ใช้งานง่าย และก็เสียงเบา อย่างเช่น Dell เค บี สอง หนึ่ง หก นี้ก็มาซื้อกันในตะกร้านี้ได้เลย รับรองราคาประหยัดคุ้มค่า และเหมาะสมกับงบที่มีจำกัด ถ้าเพื่อนๆ ชอบการรีวิวของเราติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ